สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด ตัวรองก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ ถ้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หรือจะจับคู่ก็ ห้า สอง สอง ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า แปด แปด เก้า แปด สอง สอง แปด สอง เก้า เก้า สอง เนาะ สามตัวก็ ห้า แปด สอง เก้า แปด สอง สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า ห้า เก้า สอง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ตัวรองก็คือ สอง กับ เก้า เราจับคู่ สอง กับ หก ให้นะ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด หก เก้า มันจะมีเลขเบิ้ลนะคะ สอง สอง หก หก สาม สาม เก้า เก้า เด้อ หรือจะจับเอาใหม่ก็คือ สาม สอง สอง สาม สาม หก หก สาม สาม เก้า เก้า สาม เก้า หก หก เก้า เก้า สอง สอง เก้า เนาะ อังกฤษกับรัสเซียมาเหมือนกันอีกแล้วนะวันนี้นะ เก้า สอง หก สาม หก เก้า เก้า สาม หก สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง หก นะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ เจ็ด กับ ศูนย์ เราจับ ศูนย์ กับ สี่ ให้นะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด หรือจะจับเอาง่ายๆสั้นๆก็ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เนาะ สามตัวก็ ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบเราเขียนให้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสามแนวทางเนาะ หรือไม่งั้นก็จับเอาเลขสี่ตัวทั้งสามรัฐนี่นะ ซื้อ ไม่ต้องลงทุนเยอะ จับคู่ไขว้เอาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสามแนวทางนะคะ ง่ายๆสั้นๆเนาะ จับคู่ไขว้เอาทั้งสามรัฐเลย มันจะต้องเข้าทุกรัฐแหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ ว่าจะไม่ทำแล้วขี้เกียจวันนี้ ก็เลยส่งช้าหน่อยนึงเนาะ